สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านทรงไทยสวยๆ สร้างด้วยไม้สักทอง ไม้แดงนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านนิสาเพชรเกษม 69 กรุงเทพมหานครค่ะ ราคา 12 ล้านบาทนะคะทุกท่าน ขนาดเนื้อที่ 228 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 420 ตารางเมตรนะคะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทุกท่าน ชั้นบนมีขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องพระ 1 ห้องน้ำ มีลานระเบียงด้วยนะคะ พื้นที่ที่เป็นนอกห้องก็มีนะคะทุกท่าน ชั้นล่าง 1 ห้องนอน ห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องโถงใหญ่กั้นกระจกนะคะ มีห้องนั่งเล่น โต๊ะสำหรับทานอาหารนะคะ 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ มีลานหน้าบ้าน กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 4-5 คันทีเดียวนะคะ ฝาบ้าน กั้นด้วยไม้สักทองค่ะ พื้นปูน เสาบ้านใช้เป็นไม้แดงนะคะทุกท่าน เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ เพชรเกษม 81 บางบอน 3 บางบอน 5 สถานที่ใกล้เคียง อยู่ใกล้บิ๊กซีเพชรเกษม อยู่ใกล้โรงเรียนกรพิทักษ์ อยู่ใกล้วิกตอเรีย อยู่ใกล้ตลาดคลองขวาง อยู่ใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศหนองแขม อยู่ใกล้เดอะมอลล์บางแค ซีคอนบางแคนะคะ มีพื้นที่กว้างมากๆนะคะทุกท่าน จัดสวนหน้าบ้านกันได้ด้วยนะคะ ราคา 12 ล้าน ราคาก็ค่อนข้างสูงเนาะ แต่ทำเลเขาได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมบ้านกันก่อนได้ค่ะทุกท่านเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนเลยนะคะ ใจกลางเนาะ ก็เรียกกันได้ว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะทุกท่าน หมู่บ้านนิสาเพชรเกษม 69 นะคะ บ้านทรงไทยสวยๆ สร้างด้วยไม้สักทองและไม้แดงค่ะ บนเนื้อที่ 228 ตารางวาเลยนะคะทุกท่าน ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โนแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ